สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันแต่เช้าครับ เช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาโชคหมานนำเซียนลุนบ่ครับ ผู้ใดโชคหมานนำเซียนเพิ่นก็พศก็แสดงความดีใจนำครับ เซียนก็เข้าโตกลับนะครับ เข้าตัวกลับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แต่บ่ได้เข้าที่ตัวเพิ่นเน้น ก็คือที่พศเว้าให้ฟังแหละครับ ตัวเลขของเซียนนั้น สิบสองคู่ สิบสองหางนี่คือเป็นตัวเลขที่เพิ่นชอบ แล้วก็ตามสูตรมัน มันเน้นมาแล้วนะครับ สิบสองคู่ สิบสองหางที่วงกลม เซียนก็วงกลมตัวที่เพิ่นชอบนะครับ พี่น้องบางท่านก็บอกว่า โอ้ย เซียนเข้าตัวที่บ่วงพศถึงบอกว่าถ้าตามเซียนลุนต้องเอาหมดทุกตัวที่เพิ่นเขียนให้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตามสูตรนะมันเน้นมาหมดทุกตัวครับ เป็นตัวเลขที่เด่นที่สุดแล้วที่เพิ่นเขียนมาให้นะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกามาครับ เขียนไปก่อนนะครับ เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ ช่วงนี้พศสิบอกให้พี่ให้น้องฟังและสิอ่านให้ฟังก่อนนะครับให้พี่น้องจดตามจดบ่ทันกะเบิ่งท้ายคลิป ช่วงท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปพศกะสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาได้แคปหน้าจอคือเก่าครับ ท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปนะมีคือเก่านะครับ ตัวเลขนะครับ เอาตอนนี้พร้อมหรือยังพี่น้องพร้อมไปครับ ถ้าพร้อมกะจดเลยครับ วันที่ยี่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำลาวเซียนลุนนะครับ เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ ไปกันช้าๆครับ จับคู่สองตัวนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง เก้า สอง เจ็ด ชุดสามตัวนะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้าสองห้าครับ อันนี้เป็นชุดสามตัวนะครับ ส่วนตัวที่เซียนเพิ่นเน้นนะพี่น้องวงกลมนะครับ เดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วจังวงกลมเนาะ เด่นศูนย์ หนึ่งสองครับเลขเด่นมีหนึ่ง มีศูนย์มีสองนะครับเลขเด่นมีอยู่สามตัวนะครับเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสองครับ อันนั้นเทียบอกกับกันพี่น้องอธิบายเด้อครับ พี่น้องก็เขียนตามนี่แหละครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สองเก้า สองเจ็ดครับ เอาวงกลมครับตัวที่เซียนเพิ่นวงกลมให้ก็มีอยู่ มื้อนี้วงกลมแปดคู่แปดหางนะครับที่ว่าวงกลมมีอยู่สี่หางครับ ก็มีหาลังเทือพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านบอกว่า โอ้ยเอาตัวที่เซียนเพิ่นบ่วงกลมดอกหน่อยๆว่าซั่น อันที่จริงถ้ามันถูกมันก็ดีไปเนาะครับ ก็คือจังหวัดวันหนึ่งวงตัวว่าวงกลมมันออกนะครับ ก็มีหลายครั้งหลายเทื่อนะครับหลายหลายครั้งหลายครานะครับที่มันออกตัวที่เพิ่นบ่วง พี่น้องบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าโอ้เลขเซียนเข้าตัวที่เพิ่นบ่วงกลมครับ พูดถึงว่าตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนี่เข้ามากกว่าหลุดนะครับมีพี่น้องหลายคนบอกว่า เป็นเซียนได้จังได้บ่ติดจักตัวจริงๆแล้ว เซียนเพิ่น ส่วนมากสิติดนะครับ ติดทุกตัวอ่าติดทุกเกือบทุกรอบนะครับ นะกับ ว่ากันไปแล้วแต่มักนะครับ ผู้ใดชอบเซียนเพิ่นก็ตามเซียนนะครับ เซียนเพิ่นนี่เวลาเพิ่นคำนวณนี่ ใช้เวลาคักครับเอาหลายสูตรมาผสมกันถึงว่าเป็นเซียนนะครับ พูดถึงตัวเลขของเซียนลุนนี่ เจ้ามือย่านนะครับพูดถึงว่าแถวแถวเฮานี่เจ้ามือย่านเลยครับแถวแถว แถวบ้านนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเพิ่นซื้อเองนี่เพิ่นซื้อ ชุดเต็มนะครับเพิ่นซื้อชุดเต็มของเพิ่นถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มก็หลังไมค์นะครับโทรหาเซียนเอาเองครับ ส่วนมากช่วงนี้ก็บ่ได้อ่าผู้ใดผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของเซียนเพิ่นก็สิมีเบอร์โทรของเพิ่นอยู่เนาะครับ เอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อนึงครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่เพิ่นวงกลมให้ก็มีศูนย์สอง หนึ่งแปด ศูนย์แปด สองแปด สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เอาทวนตัวที่เพิ่นวงกลมอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องอาจสิบ่ทันนะครับ ศูนย์สอง วงกลม ศูนย์แปด วงกลม หนึ่งแปด วงกลม สองแปด วงกลม สองสี่ วงกลม สองห้า วงกลม สี่หนึ่ง วงกลม ห้าหนึ่ง วงกลม ส่วนสามตัวนะเพิ่นขีดเส้นใต้ให้หมดทุกตัวนะครับ มีหกคู่หกหางครับ พูดถึงตัวเลขของเซียนก็มีซ้ำเก่าครับ ชุดสองตัวกับสิบสองคู่สิบสองหางคือเก่า แต่ว่าชุดสามตัวในบางครั้งเพิ่นก็ให้ เจ็ดคู่ เจ็ดชุดนะครับ บางครั้งก็หกชุด หาลังเทื่อก็น้อยๆแข็งๆก็มีนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับเพราะว่า ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่า มันสิออกตัวใดนะครับเซียนก็บ่ฮู้พศก็บ่ฮู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับถ้ามัก ชอบถ้ามักถ้าชอบก็จังตามนะครับบ่มักบ่ชอบเซียนเพิ่นก็บ่เป็นหยังนะครับ ชอบจัดขัดผ่านคือว่านะครับนี่แหละครับตัวเลขแนวทางนะครับที่ตามที่โชว์นี่แหละครับตัววงกลมนะครับ วงกลมศูนย์สอง ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ตัวมันสิอาจสิน้อยแน่นะครับแต่ว่าพี่น้องก็ให้ไปซูมเบิ่งเอาเด้อครับ แคปหน้าจอง่ายๆนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ไปซูมเบิ่งเอานะครับ เอาช่วงท้ายคลิปแล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอได้แล้วก็พศก็ขออนุญาต ยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้นะครับให้พี่น้องโชคโชค โชคโชคมั่นหมานกันครับเมื่อนี้ให้ได้ยินแต่คำว่าโชคดีสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับก็ให้ได้เฮนำกันเด้อครับมื้อแลงนี่ครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ให้เลขชุดนี้เป็นเลขมงคลสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ให้มีโชคมีลาภกันครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ที่บ้านเซียนลุนคือเก่านะครับไปถ่ายทอดสดอยู่มื้อนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ